สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่กับผมนะครับผมจักรินรถมือสองครับพี่น้องครับ วันนี้ไปไหนไม่ได้เลยนะครับผม จะไปหาซื้อรถก็ไม่ได้นะไม่มีตังค์ <laughs> ยังอยู่เหมือนเดิมนะอินโนวาก็เหมือนเดิมนะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมคันนี้นะฮะ สนใจก็ทักทายมาก็ได้นะครับผม นะฮะ บางๆเลยคันนี้ครับผม นี่เลยนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis นะครับ สองพันสิบสี่ ครับ เกียร์ออโต้แท้โรงงานครับผม ออปชั่นเยอะมากครับคันนี้ครับ มีกล้องรอบทิศทางเลยนะครับ ระบบนำทางนะฮะ จี พี เอส นะครับ แล้วก็ การประมวลค่าความเร็วนะครับผม นะทุกอย่างเลยนะอยู่ในเครื่องเล่นนี้นะครับผม เฉพาะเครื่องเล่นนะฮะตกไปที่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ ไม่รวมติดตั้งนะครับผม เพราะว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องแท้เลยนะครับ แรมสูงมากนะครับ ให้ภาพคมชัดนะครับผม ประเมินในการค่าในการถอยนะครับ ละเอียดนะครับผม นะเวลาเราจะถอยขอบฟุตบาทนะฮะดูที่เส้นกล้องเลยนะครับ มาตรฐานนะครับผม ถือว่า อ่าเป็นกล้องที่ทันสมัยนะฮะ ตัวหนึ่งนะครับผมที่เจ้าของรถติดมานะครับ เป็นเครื่องพันหกรุ่นตัว G มีสเกิร์ตรอบคัน มีสปอยเลอร์ด้วยนะครับ ภายในสวยนะครับผม พี่น้องท่านใดที่มองหารถให้ลูกบุตรหลานนะครับ ก็โทรมาเลย หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ไม่เกิน สี่ร้อย กิโลนะครับผม นะฮะ โทรทักมาได้เลยนะครับ รถสภาพดีนะครับ บางเดิมทั้งคันคันนี้ กระจกหน้าหลัง ข้างไม่มีไม่มีเปลี่ยนเดิมๆเลยนะครับผม เดิมๆโรงงานนะครับ เจ้าของเอาไปวิ่งรับจ้างนะครับคันนี้ครับผมนะฮะแต่ก่อนเอาไปเปลี่ยนเป็นป้ายเหลืองนะครับผม ก็ทำตอนนี้กลับมาเป็นรถบ้านเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็สนใจก็ทักทายมาได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ครับ ดูรถที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม อำเภอรัตนบุรีนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะฮะก็อาจจะแฉะนิดนึงนะครับผมถ่ายให้คลิปให้พี่น้องชมแบบละเอียดไม่ได้นะครับผมแต่ก็ไปย้อนดูนะฮะ ผมถ่ายลงไปหลายคลิปแล้วนะครับผมนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ สวยนะครับคันนี้สวยนะครับพี่น้องครับผม สภาพดีมากรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับผมหน้าเดิมหน้าเดิมหลังเดิมนะฮะ ตะเข็บเดิมทุกอย่างเลยนะครับ นี่นะครับ สภาพที่สวยเหลี่ยมๆเลยนะฮะมันแฉะนิดนึงนะครับผมก็ ไม่ได้เอารถออกไปจอดนะครับผมนะฮะ ดินมันไหลลงมาตรงนี้นะครับปกติเป็นจะเป็นพื้นปูนนะครับผม นะครับสนใจก็ถ่ายทักทายมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับตาไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมสวยนะครับ นะสวย นะครับ เฉพาะตานี้ก็เกือบสองหมื่นนะฮะผม สวยจัดนะครับผมภาษีหกแบบแล้วนะครับต่อให้เรียบร้อยนะครับผมนะฮะ พี่น้องต้องการ ก็ทักทายได้เลยเลขทะเบียนสวยด้วยนะครับผมแปดแปดสามหกจังหวัดอุดรธานีนะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังกล้องข้างนะครับ อ่าเป็น อะไรที่แบบสมบูรณ์แบบ ช่วงเข้าโค้งนะฮะเข้าแบบหนึบๆเลยนะครับผมไม่โตไม่ต้องกลัวร่อนนะฮะ ไฟตัดหมอกอะไรใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผมนะฮะสวย รถใช้งานน้อยมากนะครับผมนะฮะ เจ้าของเอาไปก็ไม่แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับผม เป็นรถพระอาจารย์อยู่จังหวัดอุดรธานีบดีท่านไม่มีที่จอดนะฮะรถมาเยอะมากเลย รถของท่านสามสี่คันเลยนะครับผมนะฮะ ท่านไม่มีที่จอดท่านก็เลยบอกให้ผมไปเอานะครับผม สวยมากนะครับ นี่นะครับผม นะฮะ พระอาจารย์ท่านไหนที่ดูคลิปอยู่นี้ก็ทักทายมาได้เลยนะครับผม สวยครับสวยนะครับผมผมบอกคำเดียวเลยสวยมาก ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับถูกหวยเลยนะครับรถสภาพดีเอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องไปเก็บอะไรนะครับผมนะฮะ ใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องเก็บอะไรเพิ่มนะครับผมรถจบทุกอย่างเลยนะครับ สภาพดีครับคันนี้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ